โอเคครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่นะครับ ที่เราเรียกติดปากว่าตานใช้ตานแทนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงปู่ พิธีกรรมตานใช้ตานแทนเนี่ยเป็นพิธีกรรมที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มได้จัดขึ้นมาอย่างช้านานนะครับ เหรียญปี 2535 เนี่ยถือว่าเป็นอีกเหรียญที่ยอดนิยมของหลวงปู่ครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะสร้างอยู่ด้วยกัน 4 เนื้อครับที่เห็นนะครับ 1 คือเนื้อทองคำ 2 เนื้อเงิน 3 เนื้อนวะ แล้วก็ 4 เนื้อทองแดงนะครับ เช่าหากันได้สบายใจครับ เพราะว่ายังไม่มีปลอมนะครับเหรียญรุ่นนี้ ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับของหลวงปู่ พิธีกรรมตานใช้ตานแทนนะครับ ถือว่าเป็นพิธีกรรมใหญ่พิธีกรรมหนึ่งของวัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะครับ ที่ได้มีการจัดขึ้นมานะครับ มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 8 ครั้งนะครับ เท่าที่จำได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดแต่ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ประมาณอยู่ 8 ครั้งครับที่จัดพิธีกรรมนี้ในช่วงระหว่างที่หลวงปู่เนี่ยได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ครับ แล้วก็สำคัญอีกพิธีกรรมหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่น่าอนุรักษ์นะครับนะเพื่อให้คนสมัยใหม่เนี่ยได้สัมผัสกับพิธีกรรมนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เกิดไม่ทันนะผมเกิดทันแต่ว่าผมเกิดไม่ทันที่จะจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้นะ